สวนสัตว์สงขลาล่าสุดเนี่ยก็มีการเปิดจุดไม้หนึ่งจุด
เออ ค่ะ
ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยไปเที่ยวกันนะครับสวนสัตว์สงขลาครับก็มีการเปิดบ้านใหม่ให้กับไฮยีน่าลายจุดนะครับนักล่าจอมเจ้าเล่ห์ย้ายไปยังสวนจัดแสดงไม้ที่มีความใกล้เคียงกับการจัดแสดงสัตว์ตามถิ่นกำเนิดนะครับพร้อมกับจัดกิจกรรมส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์ครับ สวนสัตว์สงขลานะครับพร้อมเจ้าหน้าที่กลุ่มงานที่เกี่ยวข้องรวมกันเปิดสวนแสดงไม้ให้กับไฮยีน่าลายจุดเพศผู้จำนวนซ่องตัวด้วยกันครับได้แก่น้องชาโคอ่าและก็น้องโพดำ
อืม ไอ้ยะชื่อน่ารัก
นะเออเจอน่ารักเลยทีเดียวพร้อมจัดกิจกรรมส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์ตามกลางนักท่องเที่ยวที่พี่น้องชาวไทยมุสลิมจากจังหวัดชายแดนภาคใต้แต่ก็นำบุตรหลานเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในสวนสัตว์สงขลาเนี่ยเป็นจำนวนมากครับ
นางสาวอุลาริกากรองพรมผู้ช่วยผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเข้าเคี้ยวค่ะรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสวนสัตว์สงขลาก็ได้บอกค่ะว่าสวนสัตว์สงขลาเนี่ยปฏิบัติงานตามหลักสวัสดิภาพสัตว์ได้เปิดสวนจัดแสดงไม้นะเพื่อให้ไฮยีน่าลายจุดเพศผู้ทั้งสองตัวค่ะก็คือน้องชาโคและก็น้องโพดำเนี่ยเขาได้เข้ามาอยู่ในสวนจัดแสดงไม้ภายในโซนสัตว์แอฟริกาซึ่งก็ได้จัดสภาพแวดล้อมเนี่ยให้มันมีความใกล้เคียงกับตามถิ่นกำเนิดนะ
อ่า ครับ อืม ครับ
โดยไฮยีน่าลายจุดค่ะก็มีลักษณะคล้ายกับไฮยีน่าทั่วไปนี่แต่ว่ามันมีขนาดใหญ่กว่าน้ำหนักตัว หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลกรัม
อืม
เกือบเท่ากับสิงโตตัวเมียค่ะมีขาโขหน้าเนี่ยยาวว่าขาโขหลังพอเวลาวิ่งเนี่ยมันก็จะวิ่งแบบยงๆพี่บามแต่ว่าวิ่งได้เร็วถึง
เออ วิ่งแบบย่องย่องเออ
ใช่แต่ว่ามันก็วิ่งได้เร็วถึงหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงโอ้โหเร็วมากนะไฮยีน่าลายจุดค่ะมีฟันแล้วก็กรามเทแข็งแรงมากเป็นสัตว์กินเนื้อบนบกที่มีแรงกัดมากที่สุดในโลกมากถึง
อืม อู้
หนึ่งพัน ปอนด์ต่อตารางนิ้วสามารถบดแล้วก็เคี่ยวโดกเนี่ยได้อย่างง่ายได้เป็นสัตว์ที่กินไม่เลือกเลยอ่ะไหนว่าปลามากินได้แล้วก็สามารถแล้วก็ลาลอมสัตว์ชนิดอื่นที่มีขนาดใหญ่ว่ามากได้รวมทั้งแย่งอาหารจากสัตว์อื่นด้วยเหมือนกันก็คือสิงโตจนเส้มือนเป็นโคปรับกันรวมถึงมีการกินซากสัตว์หรือว่ามนุษย์ได้ด้วยเหมือนกันนี่
อืม โอ นี่นะครับจึงก็เชิญชวนนะครับให้นักท่องเที่ยวรวมกิจกรรมเปิดบ้านใหม่กับไฮยีน่าลายจุดบริเวณโซนสัตว์แอฟริกานะครับเพื่อเป็นการยกระดับการเที่ยวชมทั่วพื้นที่ในสวนแสดงสุดตื่นตาตื่นใจนะครับไปกับเหล่าบรรดาสัตว์จากทวีปแอฟริกาอาทิยีราฟก็มีนะมีม้าลายก็มี
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ
นกกระจอกเทศเลยก็เมียแคทก็มีเหมือนกันนะครับ
โอ้โหลงเลยเลยตัวเด็กเยอะนี่คือทุกวันเอียดนะแต่พอฟังแล้ว
โอ้ นะตัวเอียด จริงๆน้องกิน
ใช่ฟันแล้วก็กรามในการบดเคี้ยวแล้วกลัวเลยอะ
น้องถ้ามาโซ่กับสิงโตได้เรื่องที่สำคัญ
แล้วก็บอกว่ากินคนได้
กินก้นกัน
ไหนว่าปาล์มเลยน้อง
ไม่เอมปล่อยเดี๋ยวกลางติดปากเลยกลางติดก้อแต่เดียว
อืมก็อุดมสมบูรณ์อยู่นะ น้องชาโคแล้วก็น้องโพดำลงเลยชื่อเขาน่ารักมา
เออน้อง นั่นแหละซึ่งสิ่งสำคัญเลยก็จัดสถานที่ให้เหมาะสำหรับเมื่อการใช้ชีวิตของเขาเหมาะการจัดสวัสดิการสัตว์
เหมาะสมไง ใช่เพราะว่าต้องบอกว่าสัตว์แต่ละตัวแต่ละชนิดเนี่ยก็คือมันมีพฤติกรรมของสัตว์เนี่ยแตกต่างกันไปเราก็ต้องจัดให้เหมาะสมอ่าถ้าหากว่าอยู่โซนแอฟริกาอ่ะถ้ามันผือก็ต้องให้เหมาะสมกับประเทศนั้นๆไป
อืม เออ อืม อ่าแรงแห้งแรงแรงสักนิดหนึ่งอะไรแบบนั้นเลยนะอืม
ถูกต้องค่ะ